มากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นการจับตาความเคลื่อนไหวของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรนะคะนอกจากเรื่องของสุขภาพอัปเดตอาการป่วยมีเรื่องกระแสข่าวว่ามีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นครั้งที่2ที่บอกว่าได้ยื่นไปแล้วตรงนี้ทำได้หรือไม่ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีเหล่าคนเสื้อแดงเนี่ยมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะยิ้มแย้มชื่นมื่นตะโกนเรารักทักษิณเรารักทักษิณพอทางด้านนางสาวพินทองทาคุณากรวงศ์หรือว่าคุณเอมพร้อมสามีรวมถึงทนายวิญญัติชาติมนตรีมาถึงที่เรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยแหละค่ะก็จะมีช่วงที่แวะจับมือทักทายถ่ายรูปให้กำลังใจกันจากนั้นก็เดินเข้าไปในประตูเพื่อเยี่ยมนายทักษิณประมาณสัก 11 โมงที่ผ่านมาแล้วปกติแล้วสื่อเนี่ยจะรอจนข้ามประตูเข้าไปแล้วก็รออีกทีตอนกลับออกมาแต่คุณผู้ชมคุณกายนี่ที่เราวงกลมเอาไว้เนี่ยสื่อก็สังเกตอะไรบางอย่างเอ๊ะทำไมคุณเอมถือกระเป๋าสีดำใบนี้เข้าไปในพื้นที่เรือนจำด้วยแล้วยังไงนะอะรอดูจังหวะตอนที่เดินออกมาจากประตูเรือนจำก็เห็นชัดเจนว่ากระเป๋าสีดำหรือสีน้ำตาลนี่นะเนี่ย เดินออกมา ก็ยังมีกระเป๋าใบนี้คล้องแขนออกมาด้วยตรงนี้แหละค่ะที่สื่อสังเกตแล้วก็ถามว่าทำแบบนี้ผิดระเบียบของเรือนจำหรือเปล่า
นี่ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะพอเข้าไปอาจจะไปฝากไว้ภายหลังก็ได้ แล้วพอเยี่ยมเสร็จเนี่ยพอจังหวะจะเดินออกมาก็อาจจะรับกลับออกมาหรือไม่นะครับนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามเข้าไปซักถามหลายประเด็นครับทั้งเรื่องอาการป่วยของนายทักษิณเรื่องผลการเลือกตั้งซ่อมที่ศรีสะเกษนะครับแล้วก็เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษแต่ได้คำตอบมาเรื่องสุขภาพเรื่องเดียวบอกว่าตอนนี้นายทักษิณปรับตัวได้แล้วสุขภาพโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรนะก่อนจะเดินทางกลับทันทีนะครับด้านทนายวิญญัติเองก็ตอบนะถูกถามประเด็นทางการเมืองเจ้าตัวก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนะครับเดินออกมาจากวงสัมภาษณ์จนคุณพิทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราต้องวิ่งตามไปถามเรื่องการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษรอบที่2 ถึงได้รับคำตอบไปฟังเสียงช่วงนี้กันครับ
เป็นเรื่องของราชทัณฑ์ครับ แล้วอย่างนี้ผมอ๋อถ้าอย่างนั้นยื่นจริงแต่ผมไม่มีความเห็นเรื่องนี้นะครับเป็น
ยื่นไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ขอโทษ
ยื่นไปเมื่อไหร่ยังไง
ผมไม่ทราบเป็นเรื่องของราชทัณฑ์ครับ โอเคนะครับ
อันนี้เป็น
แล้วอย่างนี้ผมพูดให้ฟังว่าการยื่นของท่านเป็นสิทธิ์ของนักโทษของผู้ต้องขังเด็ดขาดนะครับแล้วก็เป็นสิทธิตามกระบวนการ ก็จะมีการดำเนินการหลายวันนะครับครั้งนี้ก็เห็นหลายวันอยู่นะครับเห็นหลายวันอยู่น่าจะนานกว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำนะครับก็ประมาณนี้ก็ทุกอย่างเป็นเรื่องของ พระราชอำนาจเป็นพระเมตตาของท่านนะครับผมไม่อาจก้าวล่วงได้นะครับ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะคือน้องชายพิทพงศ์อ่ะตามไปถามเลยหลายต่อหลายครั้งนะที่เราจะเห็นว่าน้องชายพิทพงศ์เนี่ยไปทำข่าวแล้วเรียกว่ามีคำถามที่ถามแทนใจใครหลายคนชาวบ้านประชาชนที่สงสัยอยู่นะนอกเหนือจากนั้นนะคะมีการถามเรื่องนี้กับทางด้านคุณปรเมศวร์
ครับ
อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนบอกว่าการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่2หากไม่ใช่นักโทษประหารชีวิตต้องรอครบ2ปีค่ะถึงจะขอใหม่ได้ฉะนั้นหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยื่นต่อไปโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบก็อาจจะมีความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและนายทักษิณก็จะมีความผิดฐานให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ